เอาเรื่องของการสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่รามเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ที่เกม Cover Lady นะผมนะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมที่บอกเลยว่าเอาเรื่องจะจัดนะมาดูกันครับว่าผมจะเล่นแบบไหนประมาณไหนนะครับพยายามดูเอาไว้นะครับผมนะ แล้วลองตามดูนะครับ โอเคครับได้อยู่ฮะอย่างนี้มา ลองดูครับมา เอาดิเพื่อนแล้วเก็บสิบครับเกมพวกนี้นะครับจะเป็นแบบ เอ่อตัวหนังสือเกินหกตัวขึ้นไปนะครับจะเกิดการคอมโบนะครับท่านผู้ชม เอาดิเพื่อนมา แล้วยังไงต่อไม่คอมโบคอมจอยเลยฮะท่านผู้ชม โอ้แข็งโป๊กเหมือนกันนะครับเนี่ยแข็งโป๊กเหมือนกันนะครับเนี่ยไปไวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห เออเคมาสวยอยู่ครับ โอ้โหเริ่มนิ่งครับจะไหวหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหเคมาได้อยู่ครับมาท่านผู้ชมแล้วแบบนี้มาเริ่มเกิดการคอมโบครับแหมรอตั้งนานนะ รอตั้งนานครับแล้วแบบนี้ว่าไงเพื่อน แล้วแบบนี้ว่าไงเพื่อนคูณห้ารู้เรื่องครับหมับเข้าไปดิเพื่อนโอ้โหมาช้าแต่มานะครับท่านผู้ชมแหมไม่มาน้ำตาจะไหลเอานะฮะไม่มาน้ำตาจะไหลเอานะครับผมถือว่าดีอยู่ เออถือว่าดีอยู่ครับผมรับเปิดนี้จัดไปก่อนสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ รู้เรื่องเต็มเครื่องหรือเปล่าครับ อ่าไปกันต่อครับอย่ารอช้าครับจังหวะมาเราใส่ต่อฮะ จังหวะมาเราไปต่อครับแล้วแบบนี้ยังไงต่อฮะ อืม ไม่มีคูณเลยเพื่อน แล้วเจยังไงเพื่อนโอ้โหนิ่งกิบครับพี่ชาย เอาดิแล้วแบบนี้ scatter เข้าไปครับผมสามตัวรู้เรื่องครับมา รุ้นกัน เออมาดูกันฮะมาดูกันฮะ จัดไปสิบห้าหมุนยาวๆฮะ เพิ่งเคยเข้าครั้งแรกเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะก็มาดูกันครับแล้วแบบนี้หน้าเคมาสวยครับแล้วเป็นไง แล้วเป็นยังไงคูณห้ารู้เรื่องครับหมับเข้าไปดีเพื่อนโอ้โหเปิดเดียวครับเต็มเครื่องฮะ โอ้ super mega ไปครับสามเจ็ดห้าศูนย์ครับเหลือสิบสี่หมุนยาวๆครับท่านผู้ชม เออแล้วแบบนี้มียังไงแล้วแบบนี้ยังไง ขออีกหนึ่งตัวเพื่อไปต่อฮะ โอ้น้องไม่มาครับผม นาเคไปครับผมแล้วแบบนี้เปลี่ยนต่อ หรือพอแค่นี้ฮะ มาก่อนครับอีกหนึ่งหนึ่งสองครับรีสเปนหมุนครับผมท่านผู้ชมไปกันต่อคอมโบไม่มาครับ เครื่องยังไม่ติดครับเครื่องยังไม่ติดฮะ แปดหมุนสุดท้ายครับของเรา เอาดิเพื่อนนิ่งเลยนะฮะนิ่งไปเลยนะผม มาทีเดียวครับ เรียบร้อยฮะสองหมุนสุดท้ายครับแล้วแบบนี้ได้หน้าเจไปก่อนครับแล้วยังไงต่อฮะ แค่นี้เหรอ โอ้โห คูณห้าขอบใจ มาเปิดเดียวครับเพียวๆเลยครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ครับผมนะ เออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ฮะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับผมนะ อ่าประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะรักนะครับจุ๊บจุ๊บฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หรามด้วย